เป้เพนกวินครับจะมาสอนการเล่นการเป่ายิงฉุบใน Minecraft ที่ถูกต้องนะครับ เริ่มจากการนำของสามสิ่งนี้มาถือไว้ครับ ได้แก่ค้อนครับกรรไกรแล้วก็กระดาษฮะ
กระดาษ
<laughs> มาเรามาเป่ายิงฉุบกัน เป่ายิง ชุบพุจปะ
ชุบ
<laughs>
โยโลทุกคนกันด้วยนะครับอยู่กับ Filllykung กันอีกแล้วนะครับวันนี้ก็จะมาเล่น Let Me Build กันอีกแล้วนะครับวันนี้ก็มีแขกรับเชิญเป็นหลุมศพนะฮะ โอ้โหเดอะ
เฮ้ยโย สวัสดีครับ อยู่กับผมเปเป้เพนกวินจาก Steve Family ครับ
นะครับวันนี้ก็อยู่กับพี่เป้นะฮะ iPenguin จาก Steve Family นั่นเองนะครับ ซึ่งวันนี้เราจะมาทำอะไรนะครับ
โอเคเราขึ้นไปข้างบนกัน ก็น้องฟิลก็ชวนเรามาเล่นอ่า Let Me Build ก็คือเป็นอ่าเด็กที่เรามาสร้างของกัน
ใช่ฮะ
ที่
นะครับก็ใครที่ยังไม่รู้ว่า
ใช่ครับ
Let Me Build คืออะไรก็คือเราจะคิดคำมาทั้งหมด สิบแปด คำนะครับคนหนึ่งคิด เก้า คำแล้วก็เอาไปใส่สุ่มมีโอกาสที่จะจับได้ของตัวเองแล้วก็ของอีกฝั่งหนึ่งนั่นเองนะครับ
ซึ่งก็จะอยู่ในกล่องนี้แล้วก็จะสุ่มออกมาโอจะบาฮา
แล้วก็จะส่งออกมาใช้ปุ่มศักดิ์สิทธิ์นะครับซึ่งเราก็จะทำการเป่ายิงฉุบเหมือนเดิมนะฮะแต่พี่เป้เขาสอนวิธีการเป่ายิงฉุบแบบที่ดีนะฮะ
ที่ถูกต้องฮะเป็นการปล่อยยิงฉุบที่ถูกต้องครับ
นะครับ
นี่ฮะ
ง่ายมากนะฮะมีค้อนมีค้อนค้อนเป็น pickaxe กรรไกรก็กรรไกรกระดาษก็กระดาษนะ
โอเค
วิธีคิดง่าย
เอ้ยอย่างนี้เราไม่ต้องโยนก็ได้เรามายืนอยู่ข้างหน้ากันอย่างนี้เรามายืนอยู่ข้างหน้ากันไม่ต้องโยน
ๆโอเคมาเราอยู่แบบนี้ดีกว่านะฮะ
แต่พอเราปล่อยยิงฉุบเสร็จแล้วก็เปิดมาสักอันหนึ่งโอเคปะ
แล้วก็แล้วก็อยู่แบบอยู่ค้างแบบนี้เลยนะฮะ
เฮ้ย
ก็มาเดี๋ยวเตรียมตัวนะครับมาเราเราทำมือเปล่าก่อน เดี๋ยวใครจะเป็นคุณคน สวัสดีฮะ
อารมณ์เสีย มา
นะครับเตรียมตัว
เรามานับหนึ่งสองสามพร้อมกัน
ครับเป่ายิงเอาแบบนี้ก่อนเป่ายิง
เป่ายิ ง ชุบปะจะปะ
โอ้ผมแพ้
โอเค อันนี้พี่ต้องกดก่อนใช่ไหม
ไม่เอาอันนี้อันนี้ผมผมต้องเป็นคนโชคร้ายก่อนนะอันนี้
อ๋อโอเคครับเชิญฮะ
เนี่ยมาเรามาดูนะว่าโชคแรกเราจะได้อะไรเนี่ยฮะโป๊ะ โอ้ my god โอเคครับของผมอันนี้สร้างได้มาพี่เป้เชิญนะ
ฮึส โอเคครับ
โอเคอย่าอย่าบอกนะว่าได้อะไรอย่าบอกอะไรนะ
โอ้โห งานเข้า
งานเข้างานเข้าแปลว่าได้งานนะมาเดี๋ยวผมจะเริ่มสร้างแล้วนะครับมา
โอ้ โอเคเราเริ่มสร้างกันเลยใช่ไหมงั้นเราแบ่งฝ่ายกันสองฝั่งอย่างนี้ใช่ไหม
เดี๋ยว เดี๋ยวเออจะแบ่งฝ่ายก็ได้ครับเพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะฮะ เดี๋ยวผมให้พี่เป้ลองทายของผมก่อนเลยนะครับ มันคืออะไรครับ
อันนี้อะครับ <laughs> เดี๋ยว
ก็บอก
ไอ้นี่อันนี้คืออะไรวะ เฮ้ยจะรู้ ดูมันสร้างเนี่ย
เฮ้ยมันแค่นี้จริง
มันเหมือนไอติมโคนหรืออะไรสักอย่างเลยอะ เอ่อพี่ขอเดาว่าเป็นอ่า น่าจะเป็นของที่พี่เขียนนั่นแหละน่าจะเป็น iPhone นะ
ๆใช่ครับ ก็มันคือสิ่งที่พี่เขียนนะฮะถูกต้องฮะ
ใช่ด้วยเหรอ อันคือ iPhone เว้ย
แต่ปุ่มโฮมผมไม่กล้าเปลี่ยนเพราะว่ามัน <laughs> ถ้าสมมติใส่สีดำเดี๋ยวพี่จะงง ใส่สีขาวแม่งเลยง่ายสุด
นี่ปุ่มโฮม ปุ่มโฮมมันต้องทำอย่างนี้เว้ยเดี๋ยวนะ
ต้องทำแบบเป็นวงกลมอะไรเนี้ย
นี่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 
ไม่ใช่ อันอันนี้ต้องอยู่มันต้องเป็นปุ่มล็อกปุ่มล็อก
เอาเหรอปุ่มล็อกเหรอเออลองลองไปใส่ดิ
ปุ่มล็อกปุ่มล็อก
ปุ่มล็อกใส่ข้างบนเหรอข้างบน
ปุ่มล็อกปุ่มล็อกมาเขา
เย้ใช่เลย เอ้ยไม่ดิมันต้องเป็นไอ้นี่ไงปุ่มปุ่มเนี้ยนี่ป่ะ
แบบปุ่มปุ่มโหนี่มีสารพัดปุ่มอะ
อันนี้เว้ย
<laughs> เออแบบนี้สิเออแบบนี้
นี่นี่แล้วปุ่ม home ต้องเป็นอันนี้นี่อย่างนี้
เออ
เออให้มันรู้ซะว่าเออ
เออใช่ ส่วนอันนี้น่าจะเป็นเครื่องบินใช่ไหมครับ
ป่าเราไปต่อเนี่ย ถูกต้องครับแต่ว่ามันก็ไม่ใช่เครื่องบินซะทีเดียวฮะ
มันเหมือนจรวดอะมันคล้ายๆจรวดมากกว่าด้วย
ใช่มันคือจรวดนะที่เขียนไว้ว่า
มันคือจรวดเลยโอ้โห
Starship นั่นเอง
Starship นะฮะ <laughs> แล้วตกลงหมูตกลงหมูนี่ออกรูปมาเป็นตัวหรือเป็นไข่ครับ
เป็น สิบหายแล้วไง <laughs> ดูมันถามเลยเป็นไข่แน่นอนครับนี่พี่ถืออยู่ในมือฮะ
สุดยอดเลยฮะ
นี่ครับ
ไม่ครับสอนให้คนรู้หลายอย่างนะฮะ
เห็นปะ
ว่าโบโบมาจากไข่
หมู เราสามารถเราสามารถหมูได้ด้วยฮะไม่ไม่ใช่ล่อแบบนั้นนะหมายถึงว่าล่อให้มันเดินตามมาเออ
ได้ได้ได้
อืม ดูดูเจ้าหมูอันนี้สิเจ้าหมูหมู
มันเดี๋ยวก่อนนะครับพี่เป้
ครับผม
ที่จริง
เอ้ยไม่ใช่ดิมันต้องเป็นเมล็ดข้าวดิ
นี่ฮะมันเป็นแครอทฮะ
อ้าวเหรอมันต้องมีแครอทเหรอ
ใช่ครับเป็นเป็นแครอทอันซีเป็นไก่ฮะ
ช่างมัน อ๋อซีด โอเคเรามาต่อดีกว่า
คนคนละ แบบ
อืม
นะครับต่อไปอันที่สองครับพี่เป้เต็มตัวดูนะครับผมจะได้ของง่าย
ผ่าน <laughs> ใช่เหรอ
ผมจะได้ของ <laughs> โอเคไม่มีอะไรครับพี่เป้ผมไม่ได้พูดอะไรไว้ให้เมื่อกี้
โอ้โห โอเคเราได้หมายเลขมาแล้วนะฮะ
ผมจะได้ของเงินยัง ผมไม่ออกเลยคราวนี้ โอเคมาเถอะมันเริ่มสร้างกันได้แล้วโอ้น้ำมูกแทบจะไหล โอเค
น้ำมูกไหล
เสร็จแล้วทั้งคู่แล้ว โอเคเดี๋ยวของพี่เป้นี่ผมมั่นใจว่าเป็นสิ่งที่ผมใส่ไปใช่ใช่แน่นอนนะ
แน่นอนแน่นอนแน่นอนนี่
เนี่ยเนี่ย
มันคืออะไรครับอันนี้
ใช่แน่นอนนะ มั่นใจเลยว่าเป็นแท่งไม้สติ๊กนะฮะ
ถูกต้องครับมันคือสเรารู้เลยแป๊บแป๊บหนึ่งนะฮะโอจะปะอ่ะอืมอืมโอเคโอเคอ่าโทษทีฮะ
อืม อ๋ออ๋อ
นี่ครับ stick ครับถูกต้องครับ
เป็น สติ๊กนั่นเองครับมาของผมพี่เป้ดูออกไหมครับมันคืออะไรครับ
อ่ามันคือกล้องแน่นอนนะครับ
ใช่ฮะมียี่ห้อด้วยนะครับ
ไหนดูดิ นิคอนนิกอะไรวะ นิกนิก้า <laughs> เดี๋ยวแป๊บนึงฟิล <laughs> ก็ว่าทำไมกล้องสีดำ เฮ้ยโยนิก้าอ่าน้องๆบางคนอาจจะงงนะครับว่านิก้าคืออะไรนิก้านี่แบบเหมือนเวลาเราเรียก
สุดยอดแล้วมาต่อไป แนะนำแนะนำว่าให้ไป search Google ดีกว่าครับ
ครับเวลาเราเรียกเพื่อนว่าแบบแบบเป็นคนดำอะไรเงี้ยก็เรียกไอ้มืดไอ้ฝรั่งก็จะเรียกนิก้านั่นเอง
ใช่ครับคำว่านิก้ามันเป็นคำหยาบแบบที่จริง
จริงๆมันหยาบนะแต่ว่าถ้าเราสนิทกับเขาแล้วเขาเรียกให้โยมานิก้านี่แปลว่าแบบ
แบบเพื่อนเพื่อนซีวันดีให้ซับโรอะไรนี้นะฮะผมจะไม่ได้ของยาก
แปลว่าเราสนิทเออแบบ เพื่อนซี เออ
shit ยากกว่าเดิมอีก
อ่า จงออกมาของที่ฉันเลือกฉันเลือกนาย ไม่กูไม่ได้เลือกมึง
ของผมนี่โอ้
ไม่ ไม่ ไม่
ของผมนี่ <laughs> คิดไม่ออกเลยว่าจะสร้างยังไงเดี๋ยว รู้ว่ามันคืออะไรแต่มันสร้างยากมากๆอ๋อรู้แล้วรู้แล้วรู้วิธีสร้างแล้ว
ขอทำสมาธิแป๊บนึง เดี๋ยวก่อนครับ เขาบอกว่าเวลาเรานั่งจ้องเปลวไฟอาจจะทำให้เรามีความคิดอะไรเกิดขึ้นนะนะ
อืม เกมผมรู้แล้วของผมสร้างยังไงดี
พี่เชื่อว่า
เสร็จแล้วใช่ไหมครับวันนี้ <laughs> อ๋อ
เสร็จแล้ว
อันนี้เดี๋ยวผม
มาดูสูงนี่ขึ้นมาบนนี้
เดี๋ยวเอาแบบนี้ดีกว่าพี่เป้มาทายของผมก่อนดีกว่า คิดว่าอะไรครับวันนี้
อันนี้อะครับน่าจะเป็นเอ่อเป็น น่าจะเป็นกลับหัวอ่า
หืมกลับหัวแล้ว
น้องฟิลพยายามจะสร้างอันนี้ป่ะครับอันนี้ป่ะ
คนละอันครับไม่ใช่ครับ คนละอย่างครับ
อ้าวเหรอทุบก่อน <laughs> เดี๋ยว
ขยายขยายด้วยความเร็วฮะ
เดี๋ยวเดี๋ยว ยังไงอย่างนี้เหรอ อ๋อนี่คือสิ่งที่ฟิลต้องการจะสร้างครับท่านผู้ชม
แล้วก็จะกลายเป็นแบบนี้ ไม่ใช่อะลองลองทายดิฮะ
ไม่ใช่ อันนี้ต้องเป็นขนมหวานแน่นอน
ครับมันเป็น
รู้ว่าตั้งใจสร้างมากๆจริง
ใช่ครับมันเป็นขนมหวานชนิดหนึ่งฮะ
ๆต้องเป็นแคนดีแน่ๆเลย
แต่มันคืออะไรนะครับถ้าพี่เป๊ะถ้าผมถามชื่อมันมันคืออะไรครับ
อันนี้จริงๆถ้าจะให้เรียกมันต้องเรียกอะไรนะอมยิ้มปะ
อมยิ้มใช่ครับอมยิ้ม
ใช่ซึ่งจริงๆก็ถูกแล้วป่ะเพราะพี่เป็นคนเขียนเองมันคือแคนดีนั่นเอง
เปล่าที่จริงต้องถ้าถ้าเป็นอันนี้เขาจะเรียกว่า lollipop ฮะแต่ผมสร้างลูกอมไม่ถูก ถ้าลูกอม
อ๋อเออใช่อันนี้ lollipop นี่ว่ะ
ใช่อันนี้ lollipop ครับ พอดึงออกจากปากแล้วมันดัง
รู้ใช่ป่ะว่า lollipop รีมีที่มายังไง
มันเหมือนดึงออกมาจากปากแล้วดังป๊อกป๊อกอะครับ
เออใช่เวลาดูดปากอ่ะเฮ้ยไม่ใช่เวลาไม่ใช่ดูดปาก
เออ <laughs> คนละคนละอย่างนะ
ไม่ไม่ก็คือดูดก็คือใช้ปากดูดไงดูดเออ
ใช้ปากดูดอ๋อ
ไม่คือเมื่อกี้ไม่ได้ตั้งใจจริงๆนะไม่ได้ตั้งใจจะทะลึ่งเลย
นะครับอันนี้ก็มั่นใจว่าเป็นล้อใช่ไหมครับล้อ
โอเค ใช่เป็นรอรสนั่นเองครับ
ล้อรถนั่นเองนะ
เป็นเรล โอเคเอ้ย
ผมคิดนึกว่าพี่เป้จะสร้างรถด้วยนะเนี่ย <laughs> ตอนแรก
โอ้โหเดี๋ยว ถ้าพี่จะพยายามขนาดนั้นนะนะ
ตอนแรกตอนแรกผมนึกว่าจะสร้างรถด้วย
ก็ยังหาไอ้กล้องนิก้า
สินค้าผลิตภัณฑ์ใหม่ฮะโฆษณากองดิกา
เดี๋ยวไก่สุกกันมา โฆษณากล้องนิก้า
โอเคมาต่อไปฮะ มาผมจะเต็มตัวสุ่มนะครับผมต้องได้ของง่ายแน่นอนครับพี่เป้
เดี๋ยวทำไมพี่รู้สึกว่าเซิร์ฟมันค้างอะครับ
เซิร์ฟค้างเหรอครับวันนี้โอ้ค้างจริงด้วย
ไม่
<laughs> โอเคมา
ตูม
งั้นเดี๋ยวขอเวลาแป๊บหนึ่งนะฮะในการแก้เซิร์ฟแป๊บหนึ่ง โอเคนะครับก็เมื่อกี้ก็เกิดภัยพิบัตินิดหน่อยนะฟ้าดินฟ้าอากาศไม่ค่อยเป็นใจนะฮะ
ระเบิดตู้มกระเด็นออกจากเซิร์ฟ
ตัว กระเด็นเลยนะฮะ ก็ความผิดอาจจะเป็นพลังงานจอนี่ก็ได้ฮะ
คือน้องๆที่งงเรื่องจอห์นนี่เดี๋ยวไปตามดูในเฟซนะฮะเพราะว่าอันนี้คงไม่ได้ลงคลิปด้วย
ไม่ได้ลงฮะเป็นหลังฉากอะ
นะ คือน้องฟิวไม่ไปฆ่าแกะ ไปต่อต่อ
มันตายเองฮะเกิดแก่เจ็บเน่าเอ้ยไม่ใช่ตาย
เกิดแก่เจ็บอะไรนะ
ไม่ใช่พูดผิดโทษโทษ
กรรมใดใครก่อกรรม
นะครับมา
กรรมจะเอาเอาจะเอาเอาเอา
<laughs> พูดไม่ทันพูดไม่ทัน
เออยังไม่ใช่ปาลุย
มา ผมจะได้ของง่าย ตรงไหนวะ
ฟิลรู้ป่าวว่า skin พี่เอ้ยมัดคอตพี่กับมัดคอตฟิลเหมือนกันยังไงรู้ป่ะ
ยังไงครับผมขาว
คือเราผมขาวทั้งคู่เว้ย
<laughs>
ไม่มัดคอตพี่แบบตัวจริงๆเลยอะเราผมขาวทั้งคู่รู้ป่ะ ใช
ของผมตอนแร่กหัวเหลืองครับมันเหมือนตัวใน L ครับ เอ เอส เรียวแต่ตอนหลังไม่ชอบทำเองใหม่หมดเลย
ชอบหัวขาวมากเลยเป็นคนชอบตัวละครหัวขาว
ง่ายกว่า เออผมก็ชอบผมขาวนะมาดูเหมือนคนแก่ดี
มัน
<laughs> ไม่ใช่อะไร
เคเค
เคเคเรื่องนี้ไม่มีใครเถียงฮะ
เคเคเลยอะ ไปไม่ถูกเลย
มาต่อไปอันนี้ของผมนี่ เรียกว่า ตายดีกว่า มันคือ
เสร็จแล้ว
มันคืออะไรเนี่ย
ไม่ปุ่มแม่งเยอะปุ่มแม่งเยอะไปเอาใหม่ เดี๋ยวปุ่มเดียวพอปุ่มเปิด
อันนี้ถ้าผมดูแบบไงๆคร่าวๆผมจะเดาว่าสองอย่างนะ
อะไรกับอะไรอะเอาเดาเดามาสักอย่างหนึ่ง
ผมจะเดาว่าทีวีไม่ก็จอคอมสักอย่างครับ
เออก็ make sense นะจริงๆมันก็ไม่ผิดอ่ะมันก็คือทีวีได้แหละ
มันก็คือทีวีคือผมกำลังนึกอยู่ไอ้ตรงไอ้ตรงขาตั้งแบบเนี้ยมันคือมันมันใหญ่พอคืออย่างอย่างจอคอมผมอะมันใหญ่แบบนี้เลย
แต่เมื่อกี้ปุ่ม แต่จริงๆจอทีวีเอาจริงๆแล้วอะขาตั้งแม่งเล็กแค่นี้เอง
ขาตั้ง <laughs> ไม่ค่อยรู้บ้าน
เนี่ยขาตั้งที่บ้านพี่เล็กแค่เนี้ยเนี่ยเนี่ยวางอยู่ข้างๆนี่เลยทีวีเนี่ยขาแม่งแบบเล็กแค่เนี้ย เล็กมากๆคือแบบ
โอ้โหมันแบบเบี้ยวแบบนี้ด้วยใช่ไหมครับ
ไม่เบี้ยวเว้ยทำอยู่ไม่เสร็จ
<laughs> ผมเบี้ยวแบบนี้ด้วย
เอ้ยนี่มันเบี้ยว <laughs> ช่างมันก่อนกลับอะ
<laughs> ช่างมันครับเดี๋ยวของผมนี่คืออะไรครับ
อะไรวะเนี่ย ฟิว นี่คือ
งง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 
นี่คืออะไร
มันมันคือมัน <laughs> งงงง
มันเหมือนอะไรวะ มันเหมือนไอ้นี่เลยอะอะไรวะเคบับที่ไหม้แล้วอะ
ไม่ใช่อะไม่ใช่
ร้อยห้าสิบทูมันนี่เดี๋ยว
มันผมใบให้ครับอย่างแรกคือมันเป็นอุปกรณ์นะอุปกรณ์
ปกรณ์อะ เฮ้ยจริงๆพอจะเดาออกแล้วมันคืออะไร นึกออกละนึกออกละแต่อันนี้มันเหมือนอะไรรู้ป่ะมันเหมือนไอติมอะแล้วแบบเคลือบช็อกโกแลตอะ
ทิมเกือบช็อกโกแลตโอ้เป็นอุปกรณ์มากเลยไม่ใช่ไม่ใช่
อ้าวเหมือนนั่นล่ะ ดูน่ากินนะตายข้างในต้องเป็นต้องเป็นเนื้อวานิลาแน่เลยเดี๋ยวทุบเข้าไปดูเดี๋ยวกันเตรียมเตรียม
เดี๋ยว มีแต่ดินนะ
นี่ทุบเข้าไป ไม่ข้างในนี่ไงเห็นว่ามันเนื้อวานิลาเห็นป่ะ
อ๋อใช่ใช่
เออ แล้วรู้ว่าวานิลาละลายได้เห็นว่าเห็นว่าละลายเห็นว่าไหลเป็นไอติม <laughs> เห็นว่าละลายออกมา
ละลายละลาย ไม่ใช่ไม่ใช่ไอติม <laughs> มันคืออะไรมันคืออะไรฮะ
เออเห็นว่าฟิลต้องเชื่อพี่ดิมันคือค้อนครับแน่นอน
ใช่ใช่ฮะ
เพราะว่าเมื่อกี้มันมีหมุดอยู่ข้างบนด้วย
อืมผมก็ไม่รู้กันภาษาไทยมันเรียกว่าอะไรแต่รู้ว่ามันมี
ค้อนนะครับผมเยี่ยมไปเลย
สุดยอดอะคอน
เอ้ยทำไมเราเดาถูกกันหมดเลยวะสุดยอดมากปกติเขาเดาถูกกันหมดปะ
ปกติก็มีผิดบ้างถูกบ้างนิดหน่อยฮะ
บางคำไม่พี่ว่ามันน่าจะเกิดจากศัพท์บางคำยากวะบางคนก็แบบอาจจะไม่รู้
บางบางคำก็ยากบางคำก็ง่ายแต่อย่างรอบที่แล้วที่ผมอาทิตย์ที่แล้วครับ <laughs> ของแมกนัมนี่ต้องความรู้ไอทีล้วนๆเลยฮะ
ไอทีมาแบบอย่างยาก
มาแบบ ซี พียู
โอ้ย
จี พี ยู motherboard โอ้โห
จะรู้บนนี่ นี่ครับเรากลับมาจุดเริ่มต้นของเรากัน
มาก็มีเพียงเท่านี้นะครับมาเรามายืนตรงนี้ดีกว่ายืนคนละก้านเลย
ตรงไหน ไหนฟิลอยู่ตรงไหน
ด้านหลังด้านหลังพี่ด้านหลังพี่ตรงหลุมศพพี่อะ
ต้องหลุมศพพี่อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนิดนึงพาพาผู้ชมมาดูนี่ก่อนก่อนจะก่อนจะปิดรายการนี่มาทางนี้มาทางนี้ นี่มาดูนี่มาดูนี่
ผมนี่ซินบาร์มองด้านบน
ครับนี่ครับ มีหัวผู้สร้างเกมนี้อยู่ตรงนี้ฮะ
<laughs>
แล้วฟิวจะเอาหน้าไปถูใส่ทำไมนี่นี่เอาหัวโขกไป
เผื่อเผื่อมีเบอร์ออกมาครับ
อือ อืออือ
เผื่อผมเผื่อเผื่อมีเบอร์เผื่อมีเบอร์
อือ
ถูถ่ายถูถ่าย
เอามือไปข่วนข่วนเอามือไปข่วน
ขุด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 นิดนึง
แทะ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  เดี๋ยวกลับไปที่กลับไปตรงนู้นกัน
กลับไปตรงนี้ดีกว่าเอาตรงนี้แล้วกัน
ปิ้ว เฮ้ยเดี๋ยวก่อนถ้าเพื่อเพื่อความสมจริงเว้ยมันต้องมีอย่างนี้นี่
ต้องมีหัวพี่
นี่
อ๋อ ต้องมีหัวพี่ด้วย
ปิดรายการกันดีกว่า
มานะครับก็
เฮ้ยดูดิพี่ถือหัวตัวเอง
เดี๋ยวผมผมอยู่ไหนอ๋ออยู่นี่
เอาละครับ
เนี่ยอ๋อโดนปะ เดี๋ยวเดี๋ยวนี่
Sleepy Hollow มากยืนถือหัวตัวเองโอ้ยล่วง
เนี่ยต้องดูหัวผมครับเวลามันตกออกมาแบบนี้มันสวยมากฮะ
เออไหนลองลองโยนหัวตัวเอง
โยนโยนเป็นสแต็กฮะ
โยนเป็นก้อนอะนะอ่ะ
ครับ
แม่ <laughs> Wither Wither กับชาติมาเกิด
กับชาติมาเกิด สเกลเหลืองขึ้นนะครับพี่เธอ
เดี๋ยว เดี๋ยวเราเรา เป็น Wither ที่เหลืองมากจริง เป็น Wither แบบไม่ได้ซักผ้า
ลืมลืมลืมอาบน้ำมาลืมอาบน้ำ
เดี๋ยวก่อนนะ เรามาดิ มองกล้องหน่อยจะถ่ายรูป
มองกล้องหน่อยจะถ่ายรูปผมไปถ่ายรูปตอนนี้ด้วย
สักแป๊บหนึ่งนะ แชะโอเคพอป่ะ
โอเคเดี๋ยวเรามาจบคลิปกันตรงนี้ดีกว่านะพี่เป้
เรามาปิดรายการกันดีกว่า ครับเรามามองหน้ากันละกัน
นะครับก็ขอทำการจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กด subscribe กด favorite และอย่าลืมคอมเมนต์กันด้วยนะครับว่าคุณอยากเห็นใครในสัปดาห์ต่อไปนั่นเองนะครับในใจพี่เป้คิดว่าใครจะเป็นอาทิตย์ต่อไปครับ
อ่าพี่อยากให้คุณนาคเคยมาเล่นยังเอาคุณนาคมาเล่น
ยังครับยังไม่เคยครับ
เอาคุณนาคมาเล่น
พี่นาคใช่ปะครับ
ใช่แล้วหน้าเกมมั่ว
อ๋อ <laughs> นักเกมมั่ว
เออ
นะครับเดี๋ยวลองลองลองเดี๋ยวผมลองสุ่มๆดูแล้วกันนะฮะเผื่อถ้าถ้าได้ก็อาทิตย์หน้าก็เป็นพี่นาคนั่นเองนะครับ
โอเคครับวันนี้ก็ ขอบคุณที่เชิญมาเล่นนะสนุกมากมีสาระ
มี
มากๆเลย
สาระนิดหน่อยฮะนิดหน่อย
สาระมีสาระไปหมดเลย
สาระไปหมดเลยนะฮะ
เออไปหมดเลย
นะครับก็ ขอทำการจบคลิปเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ
บ๊ายบายอย่าลืมกดไลค์ Subscribe กันด้วยนะ
บ๊ายบาย ครับ
ว้าวว้าว เฮ้ยจอห์นนี่
จอห์นนี่อยู่ตรงนู้นครับ
ลุกขึ้นมาจากหลุมได้แล้วเอ้ยเอ้ยอย่างนี้เราทุบอย่างนี้เรา re เซิร์ฟไปรอบหนึ่งเนื้อจอห์นนี่ก็ไม่อยู่ในนี้เลยดิ
แล้วครับ
ออกมา จอห์นนี่
เคลียร์แล้วครับอำลาบ๊ายบาย